สวัสดีครับ ผมอาร์มสาธิตวิทยุ วันนี้มาชมหูฟัง in-ear นะครับ ของ beyerdynamic ครับ ตัวนี้ครับ รุ่น xelento Remote ตัวนี้เป็น Audiophile In-Ear นะครับ ตัวนี้เป็น Made in เยอรมนีเลยครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ให้กันนะครับในในรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ให้สายมาสองเส้นนะครับหนึ่งเส้นจะเป็นรีโมทนะครับไว้สำหรับอ่า small talk นะครับพูดไปด้วย ฟังไปด้วยสำหรับโทรศัพท์ อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นหูฟังโดยตรงนะครับ ตัวนี้ มีซองใส่ให้ครับ มีซองหนังนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้เปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวนี้ครับตาข่ายข้างในหนึ่งชุดนะครับผม แล้วก็มีตัวนี้ครับลูกยางครับให้มาเยอะแยะเลย ตามลักษณะใบหูของแต่ละคนนะครับ ผมไม่เท่ากัน ตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีของ Tesla นะครับ ในการผลิต ตัวหูฟังจะเป็นอ่า stainless steel นะครับตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมนะครับ ส่วนตัวสายจะเป็นชุบเงินนะครับทำให้นำเสียงกลางแหลมที่ดีครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นหูฟังเสียงดีมากครับรองรับ Hi-Res Audio นะครับตัวนี้ เสียงดีมากจริงๆครับ ของ beyerdynamic นะครับ เข้ามาลองฟังกันได้นะครับ ทางร้านสาธิตวิทยุครับ หรือชมย้อนหลังทางช่องทาง YouTube ครับผม SATHIT SURAT Channel ผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ